เอามาถึงอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะมันบานปลายออกไปเยอะ ถึงแม้ว่าร่างของคุณแตงโมจะ ได้มีการฌาปนกิจไปแล้วก็ตามนะครับแต่คดีความอะไรต่างๆนานาการหาหลักฐานจากฝ่ายโน้นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เนี่ยมันเยอะแยะไปหมดแล้วคลิปล่าสุดก็ออกมาอีกนะฮะ คลิปล่าสุดที่ออกมาเนี่ยท่านผู้ชมต้องคิดดูก่อนนะครับว่า ทนายความตอนนี้เนี่ยที่ทำเรื่องคดีของคุณแตงโมเนี่ย ตอนนี้ถ้าจะแยกออกมาเนี่ยมันจะออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ตอนนี้คุณแม่เนี่ยแม่ของคุณแตงโมไปใช้บริการทางฝั่งของคุณเต้มงคลกิจ แล้วก็ทีมกฎหมายของเขา ซึ่งก็ประกอบไปด้วยคุณอัจฉริยะก็มีนะครับรวมถึง อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นซีกของทนายเดชา ที่อดีตก็ทำคดีนี้ให้กับคุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะซีกของทนายเดชาก็อาจจะมีทนายตั้มอะไรรวมอยู่ด้วยที่มีการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์บ้างจนล่าสุด มันมีคลิปสนทนากันระหว่าง มงคลกิจกับทนายเดชา ท่านผู้ชมลองดูคลิปนี้ว่าเขาพูดกันธรรมดาหรือว่ามีการข่มขู่กันยังไงเดี๋ยวลองดูนะฮะ
ไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่คืออย่าไปขู่แม่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องไปขู่ว่าดำเนินคดีอาญาจะโดนฟ้องกลับนู่นนี่นั่นน่ะ
อ่า
คืออย่าไปขู่
เออ
คือถ้าพี่เดชาเงียบได้จะดีมากอย่าให้ผมต้องลงมือกับพี่นะ
อืม
เวลาผมลงมือกับพี่ไม่ได้กฎหมายอย่างเดียวนะ
ครับ
ตรงๆ
ครับ
พี่เข้าใจคำว่านักการเมืองไหม
เข้าใจเข้าใจ
ถ้าพี่เดหยุดผมจะไม่ทำอะไรพี่
เข้าใจเข้าใจ
แต่ถ้าพี่เดไม่หยุด ผมจะไม่ถือว่าพี่เป็นเพื่อนแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
พี่เดว่าไง
ผมก็พูดไปตามหลักกฎหมายพูดไม่ได้เหรอหรือไง
ก็อย่าไปข่มขู่ก็บอกให้กำลังใจ แค่นั้นแหละ
อืม
ทีมงาน ยิ่งคณะตลกเนี่ยพี่เดชาพูดไม่ได้
อืม
พี่เดชารู้เปล่าว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมส่งคนไปกระทืบแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
คือพี่เดชเขาจะว่านิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะ
เข้าใจเข้าใจ
เอาพี่เดชหยุดเวลาถ้าพี่เดชสัญญากับผมว่าจะหยุด ผมก็จะไม่ทำอะไรพี่
ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายไม่ได้เหรอหรือไง
เขาอย่างเป็นคณะตลกอย่างเงี้ยมันเหมาะสมไหมล่ะ
เออ
พี่แดงพูดถูกปะล่ะพูดผิดนะ
จะให้ความรู้ทางกฎหมายได้ไหมล่ะหรือไง
ใช่ให้ความรู้ทางกฎหมายก็ได้
หรือพูดอะไรไม่ได้เลย
คือเวลาเนี่ยอธิบายเนี่ยคือตอนเนี้ย คุณแม่ก็สามารถที่จะยื่นสอดไปพร้อมกับอัยการเพราะอัยการยังไม่ได้สั่งคดี
ครับ
จนกว่าจะสิ้นสุดว่าอัยการไม่สั่งฟ้องยกฟ้องแล้วเนี่ย มันก็จะมีอีกลู่หนึ่งลู่ DSI
เออ
เราจะไม่ไปถึงขนาดที่ไปฟ้องคดีเองหรอก
เออ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนั้นอีกไกลอีกไกล
ให้ความรู้ทางกฎหมายได้ไหมหรือไงหรือห้ามไปหมดเลย
ได้ คือถ้ามีผลกระทบกับ จิตใจฝั่งนี้หรือมากระทบกับฝั่งนี้มากเกินไปเนี่ย
เออ
ผมก็จะ ผมเตือนพี่นะนี่คือผมเตือนพี่นะ
เอางั้นก็พวกไอ้ตั้มพวกไอ้รณรงค์พวกอะไรรัฐพลนี่ต้องไปเตือนเขาไหมหรือไง
ผมเตือนหมดทุกคนคือผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
เออ อืม
คือไม่งั้นผมจะใช้วิธีนอกระบบ
อืม
ผมพูดตรงนะ
ครับ อืม
ถ้าอยากลองก็เจอ
โอ้โห
นี่ผมเตือนครั้งสุดท้าย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมจะใช้วิธีนอกระบบนี่ประโยคนึงนะ
นอกระบบ เหมือนกับหนี้นอกระบบเลย
ไม่รู้นอกระบบนิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะนี่
นิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายด้วย
ใช่ ถ้าเป็นคนอื่นผมส่งคนไปกระทืบแล้ว
โอ้โห
นี
ถ้าเป็นคน่อื่นถ้าไม่ใช่พี่เดชาเหรอ
ใช่ครับนี่ท่านสสเต้ฮะ
โอ้ย หรือถ้าเป็นธีระเนี่ยโดนกระทืบไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่งั้น
ถ้าไม่ใช่พี่เดชาก็คือหมายถึงว่าคุณธีระ ถ้าเป็นคุณหนุ่มสันติสุขคุณสถาพรเนี่ยโดนกระทืบแล้วมึงไปยุ่งกับพี่เต้เขา
เออนี่ฮะ
นี่
นี่แล้วมีอันนี้เป็นช่วงสนทนาคุยกันกับทนายเดชา มีช่วงเขาไลฟ์ด้วย
ไลฟ์ใครไลฟ์
ไลฟ์
พี่เต้เหรอ
พี่เต้ไลฟ์อย่าลองฟังพี่เต้หน่อยฮะ
อ๋อเหรอ ไหนพี่เต้ไลฟ์
ต้องเรียกพี่นะฮะ
เราเรียกพี่ไม่ได้เดี๋ยวเขากระทืบ
เรียกพี่
ทนายความ 2-3 คนด้วยกัน 2-3 คน 4 คนด้วยกัน ที่ณปัจจุบันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีของ น้องแตงโมนะครับ เป็นแค่คนนอก นะครับที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ให้ความรู้ด้านกฎหมายทำได้ครับ ต้องให้ข้อความรู้ด้านกฎหมาย2ด้าน นะครับและใช้น้ำเสียงนะครับและใช้น้ำเสียงในการให้ความรู้ แบบสุภาพนะครับ แต่ถ้าใคร ออกความเห็น ในทางที่มีผลกระทบต่อคดี นะครับ หรือทำให้โจทก์ เกิดความหวาดกลัวนะครับ ผมขอเรียนว่าให้ทนายท่านนั้น เลิกก็เตือนไป ถึงทนายเดชา ทนาย สิทธา ทนายรัชพล ทนายรณรงค์นะครับ ผมเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ ออกความเห็นเชิงวิชาการสร้างสรรค์ทำได้ แต่ถ้ามีผลกระทบ ต่อทีมงาน ต่อโจทก์ ต่อพยานบุคคล ต่อพยานแวดล้อม ผมจำเป็นต้องใช้ มี2วิธีด้วยกัน คือ 1 ดำเนินการตามกฎหมายปกติ 2 คือร้องเรียนมารยาททนายความฝากไปถึงทนายความ 2-3 คนด้วยกัน 2-3 คน 4 คน
อ๋ออันนี้แบบ
นี่
เวลามาไลฟ์ปุ๊บเนี่ย ถ้ายังไม่เชื่อฟังผมจำเป็นต้องใช้ หยุดไปนิดนึงตอนแรกนึกว่าจะต้องใช้แบบกระทืบเลยเปล่าวะ ผมจำเป็นต้องใช้ มีสองวิธีด้วยกัน <laughs> มีสองวิธีด้วยกัน ดูซอฟต์ลงมาหน่อย
ดูซอฟต์ลงมาหน่อย
แต่เตือนนะพี่เดชาทนายเดชาทนายสิทธาทนายรัชพลทนายรณรงค์นะครับเตือนนะฮะเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายนะฮะ
ส่วนครั้งสุดท้าย
เอาเลยเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่เต้กู นี่ แล้วดูหน้าตาแกแบบจริงจังมากอ่ะเหมือนโกรธอ่ะ
โอ้ ใช่ใช่หน้าแบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะหน้าดุ
น่าดู
ไม่ใช่หน้าตลกนะหน้าดุนะ
นะเอ้ย
หน้าดุก็บอกหน้าดุ
<laughs> ไม่ตลกพี่เต้ไม่ใช่คนตลก เอาละฮะ แล้วทางคุณเดชาว่าไงอ่ะ
แต่คุณเดชาจะว่าไงอ่ะ ใช่ไหมคุณเดชาก็ได้แต่รับฟังเลยฮะ โอ้โห นี่
โอ้แต่ว่าล่าสุดนะ ทาง ทนายคลายทุกข์เพจทนายคลายทุกข์ วันนี้นะฮะ 11 โมง ทนายเดชาจะไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์นะครับผู้บังคับการกองปราบเลยฮะ กรณีถูกนายมงคลกิจข่มขู่จะกระทืบ ถ้าไม่หยุดวิจารณ์คดีแตงโมนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมวันนี้ฮะ นี่
มันจะอีนุงตุงนางกันไปหมดสิฮะ แล้วก็มันจะมีทนายอีกคนหนึ่งทนายนะทนายกฤษณะอะไรเนี่ย จำได้ฮะก็อยู่
ทำไมใช่ อดีตทนายคนแรกใช่ไหม
ก็อยู่ทางฝั่งแบบพวกพี่เต้พวกนี้ด้วยนะ
อ๋ออยู่พวกพี่เต้ก็อยู่ข้างแม่
อยู่พวกพี่เต้ด้วยใช่
อยู่ข้างแม่
ตอนที่ทนายกฤษณะถูกเลิกว่าจ้างจากแม่คุณแตงโมเนี่ย ทางทนายเดชายังกอดคอปลอบใจอยู่เลยนะ ตอนนี้คนละฝั่งกันแล้วนะ
ใช่ อ๋อ
ตอนนี้คนละฝั่งกันแล้วนะ
ตอนนี้ฝั่งนี้ก็จะมีพี่เต้นะฮะมีพี่อัจฉริยะแล้วก็มีพี่กฤษณะ
พี่กฤษณะ
อีกฝั่งหนึ่งก็นำมาเลยนะฮะคือที่ชัดเลยนะผมว่าทนายตั้มเนี่ยชัด ทนายเดชาอย่างใช่ไหมก็นิดหน่อย ตอนหลังก็ทนายเดชานะฮะแล้วก็ไม่รู้ตามที่เอ่ยชื่อนะตามที่คุณเต้เอ่ยชื่อนะรัชพลกับรณรงค์นะฮะ ก็ระวังตัวไว้นะฮะ
ครับ